สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ปิดเงียบเลย ไม่คิดว่าจะมา พีคไม่แพ้เชียร์ บุ๋ม ปนัดดาเจอหนุ่มคนนี้ มาเป็นนักร้องข้ามกำแพง งานนี้มีอึ้ง เรียกว่ารายการร้องข้ามกำแพง อี พี นี้พีคสนั่น เริ่มจากการหวนกลับมาเจอกันอีกครั้ง ของอดีตรักกุ๊กกิ๊กวัยใส เชียร์ ฑิฆัมพร และก๊อฟพิชยะ ล่าสุดก็พีคไม่แพ้กัน ในรายการบุ๋ม ปนัดดา พอเปิดกำแพงออกมาถึงกับอึ้ง เพราะเจอกับหนุ่มคนนี้ที่คาดไม่ถึงว่าจะมา นั่นก็คือทนายตั้ม สิทธาเบี้ยบังเกิด ซึ่งบุ๋ม ปนัดดาถึงกับพ้อลงแคปชั่นว่า ฟ้องทนายฐานะหลอกลวงกันได้ไหมนี่ ปิดเงียบเลย ส่วนคำถามเพื่อได้คำใบ้ทำให้มึนจนลืมความตื่นเต้นในการร้องเพลงไปได้เลย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ